ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ เพราะว่าผม HARITZAZA TV และเกมที่คุณกำลังรับชมก็คือ SanitrowIV part ที่ 3 นะครับ โอเค ก็ต่อจาก part ที่ 2 นะครับ โอเค quest ให้ทำอะไร มีให้อัปเกรดด้วย อัปเกรดอะไรเอ่ย โอเค เอา health ก่อนละกัน ต้องใช้ตังค์ด้วยเหรอ ก็ คลิปที่แล้วนะครับผม มีคนเขาบอกกันมานะครับ ก็ ให้แฮกนะ เดี๋ยวผมจะไปลองดูนะครับ โอเค แต่ขอไม่แฮกสัก part สอง part หน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกครับ โอเค damage อะ small โอเค อ๋อ อันนี้อัพไปแล้ว เอาเรื่อง combat มีสามารถติดกระสุนได้เยอะขึ้น โอเค อัพไปเลย continue เรื่อง health อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ ไม่พอ ไม่พอ ไม่พอเว้ย โอ้โห กูอัพแค่อันเดียวแม่งหมดไปเลยล่ะ <gasps> ไม่ ช่างเถอะ เรื่อง quest กันดีกว่าครับ โอเค ได้เงิน 2,500 เว้ย เอ๊ะ ใช่ปะ Challenge ได้ 1,500 เอา side quest ก่อน เอ๊ะ ให้อัปเกรด car กัน โอเค ให้ไปอัปเกรด car โอเค ก็ไปตามแผนที่
I'm pretty sure having rim jobs work on a car will save the vehicle data for you to load later.
GPS เลยแล้วกัน
Why don't you take your car there and customize it or something?
โอเค อีก1,000 กว่าเมตรนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะทำ side quest ไป สัก 2-3 quest นะ ก็ เอ้ย X เออ นั่นแหละ side quest ถ้ามันมีเพิ่มอีกก็ทำนะ ถ้าไม่มีเพิ่มอีกก็ทำ quest หลักกันนะครับ โอเค อ้าว โอเค หมันไส้หมันไส้ โอเค ถ้าใครไม่อยากดู side quest ก็ข้ามไปดูตอนที่ผมทำ quest หลักหรือ part อื่นก็ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ยังไม่รู้ว่า จะทำ side quest อย่างเดียวหรือว่าจะทำ quest หลักด้วยนะ โอเค ถึงแล้ว โอ้ ที่ประจำเลย โอเค กด E กด E โอ้โห body mod mirror เยสเค เอานี้แล้วกัน ไม่เอา เอาเหมือนเดิมแหละ กระท้าย เยสเค เอาไปสัก100หลังคา อ๋อ อันนี้นี่เอง อ๋อ โอเค เอาสักหน่อย สโปเลอร์ นั่นแหละ เอ้ย ไม่มีดีกว่า ไม่มีมันเท่กว่า เนี่ย ไม่มี โอเค ดีเขาอ๋อ โอเค เซน ไม่มีตังค์แล้วอะ เคนน อันนี้คือ อ๋อ เย้เค แต่งเยอะดีเว้ย แต่วันหลังผมจะมาแต่งมาแล้วกัน นะครับ เนี่ย สวยสวยสวย ไม่มีตังค์อะ ใส่เจียเสียใจ อ๋อ โอเค โอเค อันนี้ไม่ค่อยมีอะไร โฮน ฮอต คืออะไร อ๋อ ช่องระบาย โอเค body อ๋อ อันนี้ไปแล้ว performance อันนี้ โอเค โอเค เนี่ย ในเรา อัปเกรดไม่มีตังค์พอนะ ไนโตร ไม่มี แกเลส โอเค ไป อัปเกรด car complete แล้วครับ โอเค โอ้ รถเท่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  เดี๋ยวผมจะไปแต่งรถสักหน่อย อ้าว ไอ้ห่าม
With Zinnia's turning planet Saint into planet Zin,
เออ นะรู้แล้วขอแต่งรถอีกนิดนึง ได้ตังค์แล้วไม่ใช่เหรอ อ้าว ไอ้ห่าม โอเค ช่างมันเถอะ ไปต่อ ไป โอ้ย ไอ้นั่น โอเค ช่างมันเถอะ คุ้นๆเฉยๆ อ๋อ รถเราที่แต่ง ก็ใช้ได้อยู่ เกือบชนแล้วไง ไม่อยากให้มีรอยนะ เรายังไม่ได้มาร์คแผนที่เลยนี่หว่า เราไปไหนเนี่ย อ๋อ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอ ไป map ก่อน กูอยู่ไหนเอ่ย โอเค ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ตรงไหนแวะ ช่างมันเถอะ เฮ้ย อันนั้นไม่ เราไม่ยุ่ง เราจะไม่ยุ่ง ดิวจะไม่ยุ่ง
I need to get my oil changed.
โอ้ย เป็นรอยเลย โอเค ไปต่อ ชืบเรื่อยๆ มาเรียงเรียงหัวฟาดเตียงฟ้าผ่าตา โอ้โห รถเรานี่แกร่งจริงๆ ชนทีเดียวรถลอยเลย โอ้ย รถเร็ว รถเร็ว โอ้โห ถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงแล้วเหรอ โอ้โห รถบุบเลย อุ๊ยเจือ กูไปแล้ว อุ้ยโทษ โอเค ให้ซื้อเสื้อเหรอ โอเค ไม่มีสีอื่นเลยเหรอ นี่ไง ไม่มีสีดำอ่ะ ช่างมันเถอะ ไม่เอาก็ได้ เออเนี่ยประมาณเนี้ยเอาขาวนะ โอเค เฉดสีดำ เออ ชอบอะไรที่มันขาวๆดำๆเนี่ยแหละ เอาสีเหลือง ไม่เอาดีกว่าไม่สวย สีดำ เออเนี่ยแหละ โอเค อ้าว เออ กูตังค์ไม่พอนี่หว่า เออ เอาเสื้อดีๆ เออ เนี่ย90โอ้ เงินไม่พออีก เออ นี่ก็ได้ โอ้70อีก อ้าย เออ นี่ก็ได้ สีดำ เออ เนี่ย ออกน้ำตาลหน่อย โอเค กูซื้อละ โอเค พอใจยัง กูมีตังค์ยังเนี่ย หลังกูก็ยังไม่เพิ่มนะ โอเค ซื้อแล้วไงต่อ quest complete อ๋อเหรอ แท็บ new quest แล้วเมื่อไหร่กูจะได้ตังค์วะเนี่ย อ้าว อันนี้ อันนี้ challenge พวก challenge อันนี้อะไรเอ่ย Let's see how things work here ให้ทำอะไรเอ่ย ก็ได้ เอาก็เอา มา ให้ทำอะไร
These data clusters seem to be loose bits of code left behind by the simulation for some reason.
เดี๋ยว
I've only been able to locate a small amount right now, which I'm having trouble locking onto. Once in the general area of a cluster, I should be able to direct you to its location.
ให้ทำอะไร ล่ะ มันอยู่ทุกที่ทีนะที่เรารู้
Once again, Kinsey, I know fuck all about what you've got me doing or why I'm doing it.
แค่นี้เหรอ
I'm still trying to figure out precisely what
เหมือนจะให้ เก็บ พวกไอ้นั้นนะนะ อ๋อ อันนี้ยังอยู่ใน quest อยู่เนาะ โอเค
they are, but they seem like they'll be useful. There are several near my warehouse. I can't pinpoint their exact locations, but I marked the general areas for you.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น
Much well.
ฮะ เออช่างมันเถอะ เออ
Well, that happened.
จะไปอันนี้ก่อนเหรอ ก็ได้
Watch your proximity meter to see if you're getting closer to the cluster or farther away.
อยู่ในนี้ โอเค เจอละ อยู่ใน distance นี้ ไปเลย ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
I'm close, Kinsey.
จื้อไฟ
How safe is it to nick this thing?
เจอ แล้วเดี๋ยวก็ พิซซ่าไปตรงไหนตอน
Safe-ish. Just keep getting them.
แค่เก็บมันเท่านั้นแหละถ้าเสียเลยโอเคไปต่อไป400 400 400 โอ้ยเจ็บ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 
Oh, yeah, this song is brilliant. Hey, sing with me, Kinsey.
ไปช่องแต่ไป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 
I don't think so.
โอ้โห
Oh, this is happening, even if I have to let you be the cat.
โอ้ โห ข้างหน้า ไม่เหลือแล้ว
Not gonna happen.
We come together. <laughs> You're up, Kinsey, and you know it ain't fiction.
No.
That's a direct order, Miss Kensington.
Fuck that.
You wonder why I don't have you to tea anymore.
โอ้ เจอแล้ว
We need another cluster.
เจอแล้ว แล้วไงต่อไปตรง600เมตรสินะ
This data is amazing.
โอเค
Incomplete, but amazing.
Details, Kinsey, and try to keep them simple.
It seems that anything that broke the normal rules of the simulation deposited loose data that can be incorporated into your programming.
It's truth. I think I actually understood that.
โอเค เหลือ 600 เมตร
But since the data is so fragmented, it doesn't leave behind a complete subroutine to loop into your codebase.
ใกล้ๆ อยู่ โอ้ยฝากระโปรงเปิด
And back to the gibberish.
Ugh.
แล้ว
It's simple.
แต่กระโปรงนี่ยายนี่ยังไม่เปิด
The more clusters you get, the more you can upgrade and alter your abilities.
โอเคต่อ ไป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 
And Bob's your uncle.
โอ้โหรถตู้นี่ไม่เหลือแล้ว โอเคเหลือ400เมตร โอเคถ้าผมไม่ได้พูดอะไรก็ มันไม่มีอะไรจะพูดนะ ก็เล่นไปตามน้ำไป โอเค
Too bad for you.
ชนแม่งเลยปึ๊บดิฟดิฟดิฟไม่ได้ไอ้เจ้า อีก200เมตร ไปไปไปทางลัด เป็น เส้นทางแห่ง
อ้าว เดี๋ยวตากินแล้วเดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวก็มาอยู่กับตู
โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปไม่ได้แล้ว กูออกแล้วกัน หารถใกล้ๆนี่ดีกว่า โอ้ยมันไส้เป่าหัวเลย
I can't believe I have to.
ไปไปไป จะถึงแล้ว ง่ายๆจ้ะ แค่นิดเดียวเท่านั้น โอเค จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว เก็บอันสุดท้ายละ โอเค
So will three of these suffice?
Still missing some key fragments.
อะไรวะเนี่ย
Get one more and we'll see.
โอ้โห เจ็ดเค โอเค แล้วเก็บเราจะทำอะไรได้ ต้องไปเก็บอีกอันหนึ่งเหรอ
So are these data biscuits?
โอ้
Ugh, clusters.
Right, clusters. If they can be so bloody useful, why does Zinyak leave them lying around?
Why would they need them?
To give his soldiers more juice?
โอ้ ยตายเถอะ
I don't know, you said they're so amazing.
If Zinyak wants to change the code for his people, he can just... He wrote the simulation!
But doesn't he want us to keep... Sod it, I'll just accept this and move on.
บ่นอะไรวะ
Probably better that way.
ให้กูเก็บแล้วมึงยังบ่นอีกเหรอ โอเค รถสวยนี่แม่ เร็วๆ เก็บเร็วๆสิ เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอ้ย มันจะสร้างอะไรใหญ่ขนาดนั้น โอ้ย เสียเวลา เร็วเร็ว โอเค ไป 200 กิโลเมตร เฮ้ย 200 เมตร 200 กิโลเมตรบ้าอะไรอะ ชมวิว ชมวิว ชวครับ ชว ชมวิวครับ โอเค
Holy shit. Zinyak destroyed my flat.
ปุ๊บ
Ugh,
เจอแล้ว
that place should have been condemned a long time ago.
อันสุดท้ายแล้วใช่ ไหม ขอร้องให้เป็น อันสุดท้าย
Ladies never complained.
เออเจี๊ยบคือ
That should be enough. Let's see what I can do here. Check your hub.
แล้วไงต่อ power menu แท็บ ให้เปิดแท็บ แล้วไงต่อ เย้ มี power ด้วย ให้ทำอะไร เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน You can now fast วิ่งเร็วกว่ารถอีกเหรอ เน็ตเค โอเค บายก็บาย อือฮึ แล้วไงต่อ จำ กด สเปซบาร์ สเปซบาร์ค้าง เพื่อชาร์จจัม แล้วก็ โอเค เข้าใจละ เดี๋ยวจะมาลองดูกันนะ โอเค เอ๊ะดู
Whoa, this feels brilliant.
โอ้โหโหด
Here, let me load up a training program for you to test your powers.
ดูดิว่ามีพลังอะไรบ้าง
I forgot to put my bifocals on this morning. Oh, they're on my head. <laughs>
อ่ะ อ๋อโอเค
So, what's this then?
The code says you can jump long distances and run at super high speeds.
complete training เย้เก้
How about starting with a small jump?
โอ้ยวิ่งโคตรเร็วเลย มึนหัวมึนหัว เห็นเขาบอกว่าโอ้ยอย่างนี้ นี่เอง
Okay, try focusing on charging your jump.
ให้กดชาร์จ
That should get you higher.
ชาร์จ โดด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ถึง เอาใหม่เอาใหม่ ชาร์จ โดด อุ้ย
How exactly am I supposed to jump up that?
ต่อไปก็กระโดด
Try pushing off the wall each jump.
แล้วก็
So I just run up walls now, do I?
It'd be more accurate to say you can jump up them repeatedly.
กระโดดไป เรื่อยๆนั่นเหรอ
Pretty much the same thing.
มีชาร์จด้วยไหมโอเค
Crikey!
This time I moved the buildings apart.
ยอก
Try making that jump.
เออจบกันชีวิต มาเป็นสไปเดอร์แมนเลย
I'm liking this.
อืดชาร์จ โอ้ยไม่ถึงเว้ย
Okay, now for the big test.
เอาไหมเอาไหม
Use your super speed to get a running start and leap to that opposite building.
ชาร์จ โอ้ไม่ได้แก
You gotta be fucking joking.
ชาร์จ
Just try it.
โอเคกระโดดไปเรื่อยๆ
See? You did it!
โอ้โหเฮ้ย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 โอ้ตกใจหมดเลย
I think I figured out how this works. Run along the path collecting the power orbs, which should boost your new speed. Every time you hit a checkpoint, you'll be able to stay in the program a bit longer so you can reach the end.
โอเค
Though you probably want to avoid the firewalls along the way.
อ๋อโอเคให้วิ่งงั้นเหรอ
Good luck.
มาโกคือ15วิบอลคือ10โอเค 2 1วิ่ง
How's this race tied to the simulation?
วิ่งอี ดอก
Don't know, but it seems like when you break through any checkpoints along the race, the district's reality matrix will overload a little.
You lost me.
It means the simulation doesn't like it, and we're able to control the area.
Hey, that time it made sense.
It did the first time I said it too.
Love you too, Kinzie.
โอ้ยขยับยาก
Lies.
โอ้ยขยับยากขยับยากโอ้ยโอ้ยขยับยากขยับยากถ้าไม่เล่นจริงไม่รู้กระโดดเหรอเอาจริงดิโอ้โห โอเค วิ่ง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  โอ้ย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 ไม่ทันแน่เลย โอเค โอ้ย โอ้โหแหลกแหลกแหลก แหลกเข้าขั้นสุดยอดเลย โอ้ยโอเคโอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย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  โอ้ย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  ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว กระโดด กระโดดเออกระโดด โถเอ้ย โถโถโถเอ้ย อีกแค่27 วิโถโถเอ้ย โดดไปโดดไปโดดโดดโดด อ้า เออ ไม่ อ้า silver แล้วอ้าตายแล้วตายแล้วตายหาแล้ว เฮ้ยอีกนิดแค่นี้เดียวอ้า พอดีเป๊ะเลย15 วิพอดีเป๊ะเลย บราซิล complete ชื่ออย่างกับบราซิล อ้าว15พอดีเป๊ะเลย3,500มาวิ่งเก็บตังค์นี่แหละโอเค โอเคโอเคตายแล้วรู้แล้วรู้แล้ว โอเค แล้วไงต่อ โอเคก็ ขอจบ
I never drink
SanitrowIV part ที่ 3 เพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และ กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย